สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวเด้อเบิ่งสภาพบรรยากาศของท้องฟ้าที่เมืองสกลนคร ตอนนี้สี่โมงแลง เลิกโรงเรียนนะคะคุณครูแมวเหมียวกำลังสิกลับบ้าน เป็นจังไดเป็นจังไหลเป็นจังไหลยายจ๋าเอ้ยมาเบิ่งดูฝนตกฝนรินแห้ง แห้ง <laughs> เสียงหัวเราะด้วยความพอใจ โอ้ยฟ้าฝนเป็นใจเมื่อกี้มื้อนี้ก็จะนอนหลับสบายใจ เพราะว่าเมื่อคืนนี่อากาศร้อนอบอ้าวไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว ให้คุณครูแมวเหมียวได้ไปเบิ่งหมอลำอย่างสุขใจ อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นอืมเป็นจังไดเป็นจังไดบาดนี้ เป็นจังไดล่ะคุณครูก็ได้ เนาะความสุขของคุณครูได้นี่ ได้เบิ่งหมอลำอย่างคักอย่างแน่ ไป แต่อย่างสวะสว่างสบายสบายแม่นบ่ละบาดนี้เออค่ะ รถเขาเจ้าติดแบบนี้แหละคุณครูก็สิได้ ขออนุญาต ติดต่อกับเขาเจ้าไปเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ คักหลายคักหลายไปเบิ่งหมอลำคักแน่ขนาดเลยเนาะค่ะ เบิ่งหมอลำคักขนาด บาดนี้สิตกก็ตกซะไทไฮ่ไทนาเพิ่นได้เฮ็ดนา น้ำสิได้ขัง ไฮ่นาข้าวก็สิได้เป็นก็สิได้งามหญ้าที่คุณครูแมวเหมียวไปปลูกไว้กับมุกอรพงก็สิได้ติดนะคะไว้กำพงกำแพงมันอ่าพังมันหยังเนาะต้นหมอกต้นไม้ที่ไปปลูกไว้ก็ สิได้ติดสิได้งามเด้อบาดนี้โอ้ยค่ะ <laughs> พอใจหลายนี่แหละคนมีบุญเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำ หาตั้งใจสิเอาหมอหลอกมาไล่ไป เซอร์ไพรส์ลูกชายก็ ถือว่าประสบความสำเร็จไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกันโอ้ยมีอยู่จักหน่อยหนึงดอกป้ายไฟก็ขออภัยเด้อพ่อพ่อแม่เด้อห่าวหลายมวนหลายย่านย่านแต่ทานมันเบิดลองเบิงลองเฮ็ดลองเล่นแหม กลายเป็นว่า <laughs> มันช็อต หลอดมันขาดไปได้หลายหลอดบัดมันก็เลยช็อตบางตัวมันแก้ไขปรับปรุงบ่ทันก็เลยบ่ได้เอาไปตรงเสื่อนมานะน่ะติดอยู่ค่ะแต่ว่าตรงหัวใจมันบ่ติดเอาไว้โอกาสหน้าจังว่าอีกทีหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะฮู้วิธีการแล้วล่ะว่าต้องเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจังไดแล้วเนาะแต่นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะของป้ายของโซเฟียนี่ใช้ได้นะคะก็ว่ามี สร้างเจ้าเฮ็ดไอ้หยังก็มันว่าต้องเปลี่ยนหลอดใหม่โอ้ยมันก็บ่ทันแล้วมันสิไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แม่สมควรจีที่ก็ยืนยัน <laughs> ให้กับเฮาได้นะคะนี่ล่ะคือความตั้งใจนะคะมานะเพิ่นก็ทักมาว่าโอ้ยคุณครูขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี มีชื่อผู้ใดแหน่ผมอยากได้ชื่อพ่อพ่อแม่แม่เอาคุณครูก็ส่งไปให้เพิ่นละเด้อให้เพิ่นไปอ่านให้เพิ่นได้ไปเบิ่งให้เพิ่นได้ขอบคุณขอบใจ พ่อแม่พ่อแม่ เอฟ ซี ก็สิได้ดีอกดีใจเนาะค่ะ บักหลาเมื่อคืนไปเห็นก็โอ้ยเป็นตาฮักเป็นตาแพงเด้อพ่อพ่อแม่แม่ว่าออมแอมออมแอมคุณครูก็สิเมื่อไวแท้ผมกำลังสิขึ้นฉากนี่อยู่ว่าซั่นผมสิใส่ชุดใหม่ว่าซั่นครูบัดออกมาแล้วบัดอยากเมื่อนี่แหล้วเนาะบ่อยากลบเข้าไปเพราะว่าอันถ้าออกมาข้างข้างนอกกันบ่แล้วก็ย่างอ้อมไปบัดไปด้านหลังเวทีว่าสิเอาป้ายไฟไปให้โซเฟียโซเฟียบัดเมื่อก่อนพวกเฮาก็เลย ต้อง กลับนะคะกลับขึ้นนะกลับหกทุ่มกว่าๆเพื่ออาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ตีสองค่ะคุณครูตีห้าก็ต้องตื่นขึ้นมาเพื่อไปโรงเรียนนะคะ โอ้ยนะคะอยากหัวว่าถ่ายคลิปฝ่าอันนี้ขอเป็นฝ่าถ่ายคลิปฝนตกให้เบิ่งนี่เห็นบ่เสียงฝ่าห้องจังซี่ให้ฮู้ไว้ว่า สวรรค์มีตา <laughs> ฟ้ามีใจ <laughs> หัวอีกก่อนหัวอีกก่อนหัวอีกก่อนอย่าโอ้ยพอใจหลายพอใจหลายพอใจคักๆนะคะ อ่าบ่คิดว่าอ่ามันสิหยังก็ มันสิเป็นแบบนี้อะนะบ่คิดว่าการปลุกอันหยังก็ไทยเมืองอันญี่ปุ่นบ่มีอัน ตะไคร้ไปซื้อข่ามาปักก็ได้ย้อนแหมค่ะโอเคเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งจะสละนักสู้ผู้พานถือว่าสำเร็จแล้วก็มีความสุขในการเห็นภาพอย่างสิ่งต่างๆเด้อคัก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  <laughs> ดีใจนำพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่ามีความสุขอิ่มเอมใจที่เห็นคุณครูครูแม่เหมียวกับแม่แม่ เอฟ ซี อีกหลายๆคนที่ไปนำกัน ไปนำกันแล้วแล้วก็ เนาะ ไปแล้วผัด เขาอยากเมื่อแหมลูกหลานมันแอวอยากเมื่อเพิ่นก็มานอนนำคุณครูต่ออุ้ยแสดงเห็นว่าทุกคนที่อยู่กับคุณครูที่เห็นคุณครูนี่ มีความรู้สึกสบายใจมั่นใจ เห็นความเป็นมิตรของคุณครูเนาะว่ากล้ามาอยู่มานอนได้บ่ได้ส่วนเพิ่นส่ำใดจักจังไดจะว่า มานอนเพื่อนคุณครูก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเนาะบ่ได้ปฏิเสธเพิ่นนะคะครูก็มีโอกาสเทื่อหน้าเทื่อหลังก็สิได้ไป เล่นนำเพิ่นคือกันนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะโอ้ยฟ้าฝนเอ้ยเอาเพลงหยังดีเนาะ เป็นตะมวนแท้เถียงนาน้อยดีกว่าเด้อเถียงนาน้อยคอยแฟนดีกว่ามื้อนี้เนาะโพดโพดโพดมื้อนี้ฝนดีฝนหลายนะคะเถียงนาน้อยคอยแฟนเด้อบรรยากาศดีเมื่อนอนตุ้มผ้ามื้ออื่นครูบุกวรพงศ์ก็สิเมื่อปลาแต่เช้าแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ว่าทำงานเบิดมือเมื่อยเมื่อยสอนกันหลายนะคะไปก็บ่ได้บาดนี้รถก็มาอยู่คิงนิ่งอยู่บาดนี้เนาะที่จังได๋สิไปได้โอ้ยค่ะ รถติดรถติด เถียงนาน้อยคอยแฟนนะเห็นธงเห็นไห้นำกันเด้อมื้อนี้เด้อแล้วก็เบิ่งภาพบรรยากาศ ชุ่มฉ่ำหัวใจไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อดีใจ ดีใจสะใจคักใจเนาะ <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่เถียงนาน้อยนั่งคอยผู้ลังคนไทบ้านเขาสาจนจนว่าแม่นามนไปมีผู้ใหม่ลืมแล้วป้นโกบอ้อมบักหอยใส่ผักใส่ ไปหากินปลาวังไม่ที่บนผู้หายนอนไออยู่เทียงย้ำบุญเดือนหกฝนก็ตกลงมาแล้วกบเขียดห้องอยู่เซลเซลไถนาใจแป้วขาดคนคู่เคียงเคยหิวผู้น้อยเก็บปลาขี้ไถมาแกงกินเที่ยงชีวิตมีสุขแบบพอเพียงเพียงแค่นี้เจ้าคงไม่ พอ ไปแล้วอัดลาดเจ้าคงตัดขาดความหลัง ใจไอ้หมุนเพห้างพังพี่โทพี่ทังหมดบังแล้วเนาะนั่งงอยคันแท้แลไปแล้วใจมันท้อสิมีแห้งไถบ่นอแข้งขาลาลอยเมิดแหงตามข่าวคนงามบ่รู้สิตามอยู่มองใด ฝากเสียงตามสายลมไปว่าตัวบักไอคิดหอดเจ้าแหงถ้าอยู่มองเก่า มองเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลงเถียงนาน้อยโนนดินแดงยังรอคำแพงหวนคืนกลับมา ไปแล้วอัดลาดจะคงตัดขาดความหลัง ใจไอ้หมุนเพห้างพังพี่โทพี่ทังหมดบังแล้วเนาะนั่งงอยคันแท้แลไปแล้วใจมันท้อสิมีแห้งไถบ่นอแข้งขาลาลอยเมิดแหงตามข่าวคนงามบ่รู้สิตามอยู่มองใด ฝากเสียงตามสายลมไปว่าตัวบักไอคิดหอดเจ้าแหงถ้าอยู่มองเก่า มองเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลงเถียงนาน้อยโนนดินแดงยังรอคำแพงหวนคืนกลับมา
ป๊าดเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำโชคดีของคุณครูเด้อพอเสียฟังเพลงก็ให้เบิ่งน้ำฝนซะก่อนเด้อค่ะเด้อโพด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 คักโพดแน่เฮ็ดจังไดเบิ่งกระดอกกระเดือแต่พูนน้ำไหลนอง เจิงนองเลย เป็นเวลาเลิกงานพอดีนะคะ เป็นเวลาเลิกงานพอดีตอนนี้ตนนักเรียน แล้วก็น้ำขังถนนก็ไหลบ่ทันนะคะน้ำเฉอะแฉะเลยนะคะ <laughs> ก็มากก็ถึงอยากหัวกับบัดนั้นเนาะนี่คือคนมีบุญเนาะบุญวาสนาโอกาสจังหวะชีวิตของคนเฮา